ซอยซอยเพิ่นว่านกเขาตู้เฮ็ดกับนกเขาตู้ นอนกับสู้นั่นเทิงดูดเทิงเลีย ปัญหานอนกับเมียเสือในกับบ่ถอด ถอดบ่ได้ลูกสิตื่นเฝ้าเขาเท่าเฝ้ามันเฝ้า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 
เอาขึ้นหมอแค้นเฮาลำลอง
รับจบ6 ทุ่มรับจบ6 ทุ่ม
เฮ้ยเอื่อยใจเถอะได้แล้วบ่ะ
คนบ่มีตับมีปอดตัวนั้น
มีแต่ใจบ่
มีแต่ใจไง
ห่วย
ล่ำเกินบ่ล่ำสิล่ำเนี่ย
อย่าเป่าญาติข่อยที่ละ
น่านล่ำหลายนี่แล้วแล้วบ่
สวัสดีคุณแม่ด้วยนะคะ
คุณแม่เดือนเพ่นก่อยเด้อ
ลองไงบ่เดี๋ยวลองไงขอ
ลองไงลองไงหน่อยหน่อยบ่มาก เอ้ย
เป่าคือของเจ้าของพะโล่เว้ย
ลองไงบ่อันลองไงขออนุญาตตีนขี่ก่อนเด้อ
ขี่อย่างอะ
ขี่สูตรนี่ละ
โอ้เออเป็นตะคืออยู่สนะว่ามันขี่แนวอื่นมา
ขี่ข้านยั่งนะ
คือระบาดหมอแค้นเฮา ขออนุญาตทราบเมื่อกองไปเหี่ยวมากขออนุญาตผู้มักเสียงมักยาวที่แรกก็ว่าสีเจ้าอยู่ดอกเนาะเพราะฉะนั้นขออนุญาตลำลองฝากก่อนอีพ่ออีแม่อวยโศกอวยไส้เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานนะสก่อนจักวางจักข้าว โอ้ยหมอแค้นคือห่าวแต่เนาะบัน ลำลองเด้อหมอแค้น โอ้ปัญหาหมองมุลงอยู่ โอ้ยละน้อง อันนี้มือนี้เป็นวันขึ้นงานสถาเดชจัดแจง ซุ่มยติพี่น้องก็มารวมร่วมบุญ การลงทุนเท่านี้มันยิ่งใหญ่ไพศาล ทั้งสถาผู้ทำทานผู้ที่มีใจกวงจ้างหมอลำมาลองฉลองงานคุ้มควงขอให้มันลุล่วงสมดำดังกระใจ และขอให้พ่อไม่ได้สมดังมโนหมาย ให้สุขกายสบายใจส่วนบุญในน้ำคำและหนูผู้ลำมีทั้งหานขอบานบานที่บ้าน ซอย ทานเธอเล็กเธอน้อยบุญเสียคำเหือเสียมา และป้า สาธุสาธุสาธุเด้อพ่อกับแม่เฮาเอ๋ย ขันทำบุญเธอนี่มี แต่ความสุขเด้อพ่อเด้ออันมาโลคาทุกสิ่งใดอย่าเวียนกะเอง ขันเจ้าไปใส่นั่นนี่มีคนย่องสาขันเด็ดลีขอให้เจ้ามันป่าเด้อพ่อเด้อ ขันเด็ดนาขอให้เจ้ามันเขา เขียวคือเท่าให้หน้าเจ้าล้น ทง อันว่าบัวและบงหน้าเจ้าอย่าได้มีขันนอนหลับไปแล้วให้เจ้าได้เงินหมื่นเด้อแม่เด้อ นอนตื่นให้เจ้าได้เงินแสน แบนมือมาให้เจ้าได้เงินล้านอันตรพานอย่ามาไกลบัดใดให้เลือกห่างให้เจ้าอยู่สืบสร้างเมืองบ้านหงเจริญ สาวนางลำสิเดินฝากส่งพรชัย หน้าใสใสนวลนวลผู้บ่าวยืนอยู่เข้มหาน และตาหวานหวานนางน้อยสาวนา นพมใหญ่ คิดสิ่งใดคอยเจ้าได้สมดำกูสุแนวขันฟังลำแล้วมานี่สาวพระเอาก็คือกัน ความสัมพันธ์ที่เคยหักต่อกันอย่าไม่มางไผมาทำบุญสร้างน้ำกันครั้งยิ่ง ใหญ่ อันความสุขเจ้าจงได้ มินชัย แม่นละเลอ สาธาเอ้ยไว้นาโอ้ยนอ โอ้ยนอ นี่ละพนบุญบุญนี่บ่มีไผประแจกบ่ฮอนแยกออกได้คือไม้พากลางคือจังเฮากินเขาเฮากินเฮาก็อิ่มบ่ฮอนไปอิ่มพองเขานั่นผู้บ่กินเพราะฉะนั้นแล้วมื้อนี้ศรัทธาใหญ่ใจใสสปอร์ตโอ้ขออนุญาตถ่ายรูปสักนิดนึงนะคะ และหมอแคน มาและหมอแคน เศร้าเว้าก็จะเข้ายันถือท่าอาปาก
โอ้ยเศร้าเป่านี่นี่ก็ได้
โอ้ยมันติดขึ้นนี่ได้เฮ็ดจังไหนล่ะ
ว่าจังนี้จะมาใบหำหมอแคนจักบาท
โอ้ถ่ายรูปเหรอคะ
นับนะคะวัน
แท็กเตอร์
โอเคนะคะเนาะขอบคุณค่ะ นี่แหละพันว่าศรัทธานี่ศรัทธาคือหยังศรัทธาคือความเสือเสือว่าบาปบุญคุณโทษมีจริงสวรรค์มีจริงนรกมีจริงพันว่าสวรรค์อยู่ที่อกนรกอยู่ที่ใจบาปบุญคุณโทษขึ้นอยู่กับเฮาสร้างไว้เนาะแม่เนาะ นี่แหละพันว่าบุญน่ะนาเปรียบดังของขาว เปรียบเสมือนดวงดาวนี่พระจันทร์อยู่ถึงฟ้า แสงใสจ้าห้องหงใสสี บุญนั้นมีใส่ปานน้ำ บ่ คือจำคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพเจ้าสตาเฮาโมนี่ได้สละเงินสละทองเงินตาเปียบาทเพิ่นได้เลือกถึงว่าบาป ก็มีบุญก็มีจริงนี่ล่ะคุณแม่เอ๋ยเกิดมาแล้วเฒ่ามาแล้วเปรียบคือไม้ไก่ฟังคือจังนางไก่หูอ่อยจากสิโย ยระวังได้ นี่แหละคุณพ่อเอ๋ย นี่แหละคุณแม่เอ๋ย ได้รูปสวยๆบ่ค่ะ นี่แหละเพิ่นว่าสร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นยังได้กล่าวไว้ว่าทำความดีให้หลายๆทำความชั่วให้น้อยๆยามเฮาตายไปนั้นผลบุญนั้นก็สิตอบสนองอยู่ส่งขึ้นสู่สวรรค์แต่ว่าเฮามีชีวิตอยู่ผลบุญนั้นก็สิตอบสนองไปเมื่อหน้าเมื่อในอนาคตเนาะเอ้าเดินแกน <laughs> ใจแม่นฟ้าวเนาะ มาแล้วบ่หมอมือกลองเฮา เอาเดินก่อนจักหน่อยหมอแค่เฮาหาหมองจอดหมองโล่งบัน ขออนุญาตหัว <laughs> เดินแกน
เจ้าได้กินข้าวน้ำหมูบ่
บ่ทันได้กินอยู่
แสดงว่าเจ้าพ่อท่านถือของดีอยู่ในแนวกินเด้อเดี๋ยวนี้
อีหยังของดีอย่างนี้เว้า
ขณะในแนวกินผู้ใดกินข้าวตากับไปทั้งหนึ่งคิ้วกับไปทั้งหนึ่งแล้วเดี๋ยวนี้
เป็นอย่างเว้าให้มันสัตว์มันเจนในก็นา
เมาเนี่ยซ่านี่แหล้ว
โอ้ยสมบอกขอเป็นปะเตอปะเตกันสักคนล่ำแล้วก็สิฟ้าวลงไปกินเด้อเถ่าเด้อ แต่มาหุ้งกับใส่ซ่าอีกโอ้ยสมบอก
ว่า สัมพ่ออาจารย์แม่นอ่อนโตนอ่อนโตนอยู่ดอกมันมาอ่อนโตนตัวเมาแต่ซ่า
เอาสันเพื่อเป็นการบ่เสียในเลกาว่าสีล่ำจักก่อนบ่ล่ำดอกใส่แค่เนาะเอาไปยกหน้าสักคนมันหลายแล้ว นะคะเดี๋ยวให้อาจารย์นตีเฮาเขาประจำหน้าที่จักน้อยบาดอาจารย์ตัดติงโหนง เขาเอิ่นอาจารย์เฟิร์นเขาเอิ่นตัดติงโหนง หนึ่งผล
ซอยซอยอนุญาตซอยแล้วกัน
เอาซอยเอา
ซอยถ่าอาจารย์แม่นเราบอกขันมาเราไปเอาแก้วอยู่ซอยซอยเพิ่นว่านกเขาตู้เฮ็ดกับนกเขาตู้ นอนกับสู้นั่นเทิงดูดเทิงเดีย ปัญหานอนกับเมียเสือในกับบ่ถอดบ่ได้ลูกสิตื่นเฝ้าเขาเท่าเฝ้ามันเฝ้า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 